เอาเด้อ เป่าดีๆเด้อมันร้อนนะ อืม ช้ากินช้าๆก็ได้ลูกกินช้าๆอร่อยไหมเตี๋ยวอ่ะ อืม ว้าวง่ายโอ้เป็นตาแซ่บแท้วะ ทำดีๆหยิบเอาให้หมดหมดอืม อืม อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะเข้าตาหยิบเอา เอาช้อนใส่ เอาช้อนตัก อย่าทำอย่างนั้นทำดีๆอืม <laughs> ไหน โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้น้อบัดนี้น้อ <laughs> เอิ้นเฮ้ย เอิ้น อ่า